สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการจอดรถนะครับ วิธีการจอดรถจอดยังไงในสถานที่ต่างๆ วิธีการจอดจอดแตกต่างกันนะครับ มีหลายวิธีในการจอดจอดยังไงไม่ให้เกียร์พังเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ วิธีการจอดเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการจอดรถนะครับ การจอดรถมีหลายรูปแบบครับนะครับ จอดทางลาบ จอดทางชัน จอดข้างถนน จอดในบ้านครับ วิธีการจอดจอดไม่เหมือนกันครับวิธีการจอดจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันครับ สำหรับปกติครับอันดับแรกนะครับ ข้อแรกจอดปกติโดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปจอดภายในบ้าน จอดภายในตึก จอดภายในอาคาร จอดภายในที่ทำงาน นะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้ทางสัญจร วิธีจอดจอดเป็นแบบนี้ครับ การจอดนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ ถอยหลังเข้าซองนะครับ ถอยหลังเข้าซอง เดินหน้าเข้าจอดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในสถานที่ที่เป็นสถานที่ปิด สถานที่มิดชิดนะครับ อย่างเช่นคอนโด ใต้อพาร์ตเมนต์นะครับลานจอดรถหยุดจอดอยู่ในบ้านนะครับ วิธีการจอดนะครับ ขออนุญาตนะ วิธีการจอดครับเพื่อนๆนะครับ เดินหน้ามาปุ๊บถอยหลังเข้าซองปุ๊บถอยหลังเรียบร้อยแล้ว จัดทรงเรียบร้อยแล้วรถเข้าซองเรียบร้อยแล้ว วิธีการจอดจอดง่ายๆครับนะครับ ก็คือเข้าเกียร์ P ปั๊บดึงเบรกมือปุ๊บแต่ถ้าเพื่อนๆมีเบรกมือไฟฟ้า มันก็จะทำงานให้โดยอัตโนมัติ อันนี้ก็สบายหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เป็นเบรกมือปุ๊บดึงแกรกขึ้นมา ทุกขั้นตอนนะครับ เท้าอยู่ที่เบรกตลอดเวลานะครับ นะครับเท้าอยู่ที่เบรกตลอดเวลานะครับ ทุกขั้นตอนที่เราเข้าเกียร์ทุกขั้นตอนที่เราดึงเบรกมือ เท้านะครับ อยู่ที่เบรกตลอดเวลานะครับ นะครับ เมื่อเพื่อนๆจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงไปทำธุระได้เลย หรือเข้าบ้านได้เลยนะ อันนี้ก็คือการจอดในสถานที่ที่มิดชิดนะครับ ทีนี้ต่อไปครับ ข้อต่อมาครับ การจอดจอดข้างถนน จอดข้างฟุตบาท จอดยังไง เราจอดซื้อของแป๊บเดียวเราจอดข้างฟุตบาทนะครับ เราแวะซื้อของข้างทางนะครับ เราไปออกต่างจังหวัดเนี่ยเราจอดซื้อของฝากข้างทางนะครับ ที่เป็นข้างถนนนะครับ จอดแป๊บเดียว เราจอดยังไง ไปดูกันครับ เมื่อเพื่อนๆเดินหน้านะครับ ถอยหลังปุ๊บ อะไรก็แล้วแต่เพื่อจอดเทียบฟุตบาทด้านข้างจอดเทียบฟุตบาทด้านข้างนะครับ เมื่อเราจอดเทียบฟุตบาทด้านข้างข้างถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ จอดในซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ข้างทางนะครับ สำหรับผมนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำแบบนี้ครับนะครับ เวลาเมื่อเราถอยจอดหรือว่าเดินหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ดึงเกียร์มาที่เกียร์ N ครับ อยู่ที่เกียร์ N นะครับ แล้ว ถ้าเพื่อนๆมีเบรกมือไฟฟ้าก็ดึงเบรกมือไฟฟ้าปุ๊บ ไฟจะแสดงสถานะทำงาน ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเบรกมือธรรมดาก็ดึงเบรกมือแก๊กขึ้นมาปุ๊บนะครับ เมื่อดึงเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมครับผมทุกขั้นตอนที่เราทำอยู่ขณะนี้นะครับ เท้าอยู่ที่เบรกตลอดเวลานะครับนะครับนี่ก็คือวิธีการจอดข้างถนนข้างฟุตบาทจอดในซอยข้างทางจอดหน้าบ้านนะครับ นี่ก็คือวิธีการจอดนะครับเพื่อนๆอาจจะงงสงสัยว่าเอ๊ะพี่ตั้มครับทำไมพี่ตั้มแนะนำให้ใส่เกียร์ N แล้วดึงเบรกมือล่ะครับนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ผมจะอธิบายเพื่อนๆอย่างนี้นะครับการจอดในสถานที่ที่มีรถจราจรนะครับมีการสัญจรนะครับในบริเวณที่มี การจราจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างถนนไม่ว่าจะเป็นในซอยนะครับฝากเพื่อนๆครับเวลาเพื่อนๆจอดให้ทำแบบนี้ครับพี่ตั้มครับทำไมเราต้องจอดแบบนี้ล่ะครับ ทำไมผมถึงแนะนำแบบนี้นะครับก็เพราะว่าสถานที่แห่งนี้มีการจราจรมีการสัญจรบนถนนนะครับซึ่งโอกาสเกิดอุบัติเหตุย่อมมีครับนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับรถของเราก็จะไม่เสียหายจากการชนนะครับไม่ว่าจะเป็นชนจากด้านหน้าหรือชนจากด้านหลังนะครับถ้าเพื่อนๆใส่เกียร์ P ปุ๊บมันจะมีตัวล็อกเกียร์นะครับถ้าเกิดการชนอย่างรุนแรงปุ๊บทำให้ตัวล็อกเกียร์พังนะครับทำให้ตัวเกียร์เนี่ยมีปัญหานะครับเมื่อมีปัญหาพังเสียซ่อมนะครับชุดเกียร์ชุดหนึ่งเป็นแสนครับนะครับฝากเตือนเพื่อนไว้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ปลดเกียร์มาที่เกียร์ว่างตัวล็อกเกียร์ก็จะไม่ทำงานนะครับเกียร์ก็จะฟรีนะครับเป็นอิสระแล้วทีนี้เราดึงเบรกมือตัวเบรกมือก็จะจับเบรกปุ๊บแทนนะครับดังนั้นรถจะไม่ไหลรถจะไม่เคลื่อนที่เมื่อเกิดการชนนะครับตัวเบรกจะเป็นตัวรับแรงกระแทกนะครับดังนั้นจะไม่เกี่ยวกับเกียร์แล้ว เกียร์ก็จะไม่พังนะครับตรงส่วนนี้มันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับในการซ่อมเกียร์ได้ด้วยนะครับก็เป็นการ protect เกียร์ของเราไม่ให้เกียร์เราพังได้นะครับตัวเบรกก็จะช่วยหยุดรถได้ด้วยเมื่อเกิดการชนรถก็จะไม่ถลายด้วยนะนี่แหละครับก็เป็นสาเหตุที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเวลาจอดอยู่ข้างถนนจอดอยู่ในซอยใส่เกียร์ว่างดึงเบรกมือแล้วค่อยดับเครื่องครับนะครับ ทีนี้ครับพี่ตั้มครับผมมีข้อสงสัยครับ ถ้าเรากลับขึ้นมาในรถแล้วปุ๊บเราต้องเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ N ไปเกียร์ P เลยไหมถึงจะสตาร์ทรถได้ เพื่อนๆสบายใจได้เลยครับนะครับเมื่อเพื่อนๆกลับขึ้นมาในรถปุ๊บเกียร์อยู่ที่เกียร์ N เบรกมือทำงานใช่ไหมครับ วิธีการทำสตาร์ทรถนะครับทำแบบนี้ครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับกลับขึ้นมาบนรถนะครับเกียร์ตอนนี้เกียร์อยู่ที่เกียร์ N นะครับเบรกมือไฟฟ้าทำงานถ้าเพื่อนๆเป็นเบรกมือธรรมดาเบรกมือธรรมดาโดนดึงขึ้นมาปุ๊บเรียบร้อยนะครับขึ้นมาบนรถปุ๊บนะครับ อันดับแรกนะครับเท้าอยู่ที่เบรกก่อนนะครับเท้าอยู่ที่เบรกปุ๊บแล้วทำการสตาร์ทรถนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นปุ่มสตาร์ทแบบนี้หรือว่าเป็นแบบ กุญแจสอดเข้าไปแล้วบิดปุ๊บอย่างนี้ก็ได้นะทำการสตาร์ทรถครับเมื่อสตาร์ทรถติดเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอของเรานะครับก็แสดงสถานะว่าเราตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ N นะครับ อยู่ที่เกียร์ N นะครับ เราก็ทำการ2สิ่งต่อไปนี้นะครับนั่นก็คือ อันดับแรกนะครับ ผมย้ำเสมอนะ เท้าอยู่ที่เบรกตลอดเวลานะครับ เท้าอยู่ที่เบรกนะครับ ทีนี้นะครับต่อมาครับทำการ ปลดเบรกครับนะครับ ถ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ จับที่เบรกมือนะครับ ยกขึ้นนิดนึงแล้วกดตรงปุ่มด้านปลายนะ แล้วค่อย กดเบรกมือลงปุ๊บแล้วก็ปล่อย แต่ถ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้า เราก็แค่ กดลงครับ แล้วทีนี้เบรกมือก็หยุดทำงาน ผมย้ำนะครับว่าเท้าเรายังอยู่ที่เบรกตลอดเวลานะครับ แล้วเมื่อเราปลดเบรกมือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ดึงเกียร์นะครับ จากเกียร์ N นะครับ มาที่เกียร์ D ได้เลยนะครับ นะครับ แล้วรถก็จะขับเคลื่อนไปนะครับ นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับ จอดทางลาดชันจอดยังไง จอดไม่ให้เกียร์พังนะครับวิธีการเป็นยังไง ไปดูกันครับ การจอดรถในทางลาดชันนะครับ การจอดรถในทางลาดชันจะช่วยถนอมเกียร์ของเราด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ยังไม่รู้ครับ มาดูวิธีการครับว่ามันช่วยยังไงได้บ้าง และวิธีการทำยังไงมาครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ จอดรถเดินหน้าถอยหลังจอดเรียบร้อยแล้ว แต่เผอิญจุดที่เราจอดนะครับ มันเป็นทางลาดชันนะครับ วิธีการจอดทางลาดชันเพื่อถนอมเกียร์ให้เกียร์อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ วิธีการมีอย่างนี้ครับผมนะครับ เมื่อเราจอดเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะตอนนี้สมมุตินะ เกียร์อยู่ที่เกียร์ D ใช่ไหมครับ เราจะทำการจอดครับนะครับ วิธีการง่ายๆครับนะครับ นั่นก็คือนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนเกียร์ไปที่เกียร์ N ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ ตอนนี้ เกียร์อยู่ที่เกียร์ N ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ยกนะครับ เบรกมือไฟฟ้ากดดันขึ้นครับ ปึ๊บ เบรกมือไฟฟ้าก็จะทำงานครับนะครับ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเบรกมือไฟฟ้า เพื่อนๆเป็นเบรกมือธรรมดาเพื่อนๆก็ดึงแก๊กขึ้นมาครับ วิธีดึงนะครับ จับนะครับ จับที่เบรกมือธรรมดาไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวนะ ไม่ต้องกดนะ จับอย่างเดียวแล้วดึง ให้มันสีดังแกรกขึ้นมาปุ๊บดึงให้สุดนะครับ แค่นี้พอนะครับสำหรับเบรกมือธรรมดานะครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้เกียร์อยู่ที่เกียร์ N เบรกมือทำงานนะครับ เท้าเหยียบเบรกตลอดเวลา หลังจากที่เรานะครับ ดึงเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อย หลังจากที่เราเข้าเกียร์ N ดึงเบรกมือเรียบร้อยนะครับ แล้วยกเท้าครับ ยกเท้าขึ้นมาปุ๊บนะครับ แล้วอาการรถนะครับจะยวบนะครับ รถจะยวบนิดนึงนะครับ เมื่อรถยวบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เหยียบเบรกอีกครั้งหนึ่งครับ เหยียบซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็ใส่เกียร์ P ครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ ใส่เกียร์ P เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการดับเครื่องนะครับ กดปุ่มดับเครื่องหรือว่าจะบิดกุญแจตึ๊บตึ๊บ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการจอดรถในทางลาดชันครับ นะครับ มาครับข้อสุดท้ายครับในการจอดรถนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไปตามห้างต่างๆ ไปซื้อของเข้าบ้านนะครับ ไปตามโลตัสบิ๊กซีเพื่อซื้อของนะครับ แล้วทีนี้ไปถึงลานจอดรถลานเต็มหมดเลยนะครับ ไม่มีที่จอดเราต้องจอดขวางนะครับ วิธีการจอดขวางยังไงรถเราเข็นได้ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ นะครับ มาดูกันครับผม วิธีการจอดนะครับ การจอดนะครับเริ่มจากนะครับ ย้ำเพื่อนๆนะครับว่าเท้าอยู่ที่เบรกนะครับ เท้าเหยียบเบรกอยู่นะ เท้าเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับเริ่มนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ขับรถมาปุ๊บ สมมุตินะครับ เข้าเกียร์ D นะครับ ถอยหลังเข้าซอง นะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าซอง 45 องศาเรียบร้อยปุ๊บจอดขวางเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีต่อมาครับในการจอดนะครับ มือเพื่อนๆจอดนะครับ ตรงคันเกียร์เนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ครับเนี่ย ปุ่มตรงนี้นะนี่ครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่ง แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับ ไม่เหมือนกันบางรุ่นนะครับ ตัวปุ่มก็อยู่ด้านข้าง แล้วแต่บางรุ่นปุ่มก็อยู่ด้านบน แล้วแต่บางรุ่นก็อยู่ด้านหน้า ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ วิธีการจอดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สมมติว่าตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่เกียร์ R ใช่ไหมนะครับ เราจอดเรียบร้อยแล้ว เรากดตัว P เอ้ยเรากดตัวปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วเลื่อนไปที่ เกียร์ P ครับ นะครับ อยู่ที่เกียร์ P นะครับ แล้วเบรกมือไฟฟ้าจะทำงานครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นเบรกมือธรรมดาก็ไม่ต้องยกเบรกมือขึ้นมาครับ อยู่เฉยๆครับ ไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องทำอะไรนะ ถ้าเป็นเบรกมือธรรมดานะครับ ไม่ต้องยกนะครับ แต่ในกรณีนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับ มันจะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อเราเลื่อนเกียร์มาที่เกียร์ P นะครับ วิธีการนะครับ ขณะนี้นะครับ มือผมยังกดค้างไว้อยู่นะครับไอ้ตัวปุ่มนี้นะครับเนี่ยไอ้ปุ่มนี้นะ ผมยังกดค้างไว้อยู่นะครับ ในขณะที่เรากดค้างไว้อยู่นะครับ ให้เรานะครับ ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับ ไป กดเบรกมือนะครับปลดเบรกมือนะครับ กดลงปุ๊บ นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราปลดเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นเบรกมือธรรมดาก็ไม่ต้องดึงขึ้นมานะ ปล่อยมันอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็ดับเครื่องครับ นะครับ เราก็ดับเครื่องได้เลยนะครับ ปุ๊บ ดับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูขั้นตอนต่อมาครับ หลังจากที่เรานะครับ ดับเครื่องเสร็จแล้วนะครับ มือเรานะครับยังกดปุ่มค้างไว้อยู่นะครับ แล้วเราก็นะครับทำการเลื่อนนะครับ เลื่อนนะครับจากตำแหน่งเกียร์ P มาที่เกียร์ N นะครับ ดึง2ครั้งนะครับ 1 2ปั๊บนะครับ แล้วเราค่อย ปล่อยนะครับ พอปล่อยปุ๊บนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเท้าเรานะครับอยู่ที่เบรกตลอดเวลานะครับ แล้วทีนี้เมื่อเราปล่อยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ยกเท้าออกจากเบรกครับนะครับ ยกเท้าออกจากเบรกนะครับปึ๊บนะครับ ยกเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับ เราก็ลงไปทำธุระได้เลยนะครับ โดยที่รถเราตอนนี้สามารถเข็นได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการจอดรถนะครับ จอดขวางแล้วก็ทำให้รถเข็นได้นะครับ เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติตามดูครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆชอบใจนะครับ ชอบมากๆเลยนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการจอดนะครับ ซึ่งก็ลองนำวิธีผมไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจอดตามสถานการณ์ต่างๆ ก็ลองดูครับ ว่าวิธีการจอดแบบนี้นะครับเหมาะกับแบบไหนนะ ผมทำมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มนะครับผมมี Facebook กลุ่มนะครับ ก็มีเพื่อนๆมากมายอยู่ในนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติม คุยกันเรื่องรถขับอย่างนี้ขับยังไงถอยหลังยังไงอะไรยังไงก็ไปพูดคุยกันได้ใน Facebook กลุ่มนะครับไปเจอกันนะครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ